มาต่อกันที่คลิปที่สองนะครับ คลิปที่สองเนี่ยเราก็จะมาดูในเรื่องของ Traffic จากคลิปแรกเนี่ยเราเป็น System นะครับ Dashboard แล้วก็เป็น Status นะครับก็คือเป็นสถานะ คราวนี้เราจะมาดูเรื่อง Traffic และข้อมูล ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง CATinfonet ครับ มาดูกันเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ System Dashboard และก็ Traffic นะครับ เราก็จะเจอหน้าต่างๆนะครับ ที่เป็น widget ที่เราตั้งขึ้นมาได้นะครับ ตัว Dashboard เนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะกด Add นะครับ ใส่ Dashboard ต่างๆ เข้าไปได้นะครับ widget เราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาเลือกสิ่งที่เราต้องการจะดูนะครับ ต้องการจะดูต้องการจะทำต่างๆเนี่ยเราสามารถเลือกขึ้นมาได้ในส่วนของที่เป็น history นะครับเนี่ยอย่าง พี่เชษขอเลือกมาที่ พี ทู พี นะครับ พี สอง พี ก็คือ peer to peer นะครับ ตัวนี้เลือกขึ้นมา ถ้ามีข้อมูล peer to peer ในระบบนะครับ ขอเลือกลงมาข้างล่างแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ไม่กันตัวอื่นนะครับ อย่างตัวนี้เพิ่งจะสร้างขึ้นมาตัว VoIP นะครับ เพื่อมาดูว่ามี Protocol ซิป วิ่งในระบบไหมนะครับ แล้วก็มี Skinny วิ่งในระบบไหม ตัว widget ตัวนี้เมื่อดูเสร็จนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการใช้งานเราก็สามารถที่จะกดปิดไปได้นะครับ ตัวไหนที่เราไม่ต้องการก็กดปิด widget ไปได้เลย ตัวนี้ peer to peer น่าจะไม่มีในระบบนะครับ อ่าเราลองมาดูตัวใหม่สินะครับ กด widget เข้าไปนะครับ มาดูว่าอ่า top session แล้วกัน <coughs> นะครับ ตอนนี้กดดู top session นี่ครับ ก็จะเห็น top session ว่ามี session อะไรเกิดขึ้นบ้าง เราสามารถเลือกวางในที่ที่เราต้องการได้ อ่า WAN สอง ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ผมมาใช้ในส่วนของ top session แทนนะครับ ตัวนี้ผมดู traffic ของ WAN port นะครับ ก็จะเห็น traffic in นะครับ ข้อมูลเข้าแล้วก็ข้อมูลออกนะครับ แล้วก็ดูเห็นภาพรวมของ total traffic ที่วิ่ง เนื่องจากตอนที่อัดคลิปตอนนี้เป็นในช่วงช่วงค่ำหลังเลิกงานแล้ว เราก็จะไม่เห็น ไอ พี ต่างๆที่ใช้งานนะครับ เราก็จะเห็น top session ว่าไปที่ ไอ พี อะไรมากที่สุด คราวนี้ตัวนี้นะครับใน traffic เรามาดู traffic ของ WAN หนึ่ง เมื่อกี้เป็น daily นะครับ อันนี้เป็นเป็น monthly นะครับ เป็นรายเดือนนะครับอ่าสมมุติเราอยากจะเปลี่ยนชื่อได้ใช่ไหมครับ อยากให้เป็นคำว่า monthly นะครับ ก็กดตรงดินสอนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป monthly กดโอเคนะครับ <coughs> ได้เลย ตอนนี้ WAN สองนี่ก็จะไม่มีข้อมูลที่ใช้นะครับ เพราะว่าผมถอด WAN สองออกไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว demo นี่ครับเราก็จะเห็นว่าในช่วง วันที่เท่าไหร่นะครับวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ สิบสี่ มิถุนายนเนี่ย สิบสี่ ก็จะมีใช้มี traffic ที่ใช้กันอยู่นะครับ แล้วก็ LAN นะครับพอร์ต LAN ภายในนะครับที่เห็นข้อมูลเข้าแล้วข้อมูลออกก็คือ traffic in traffic out นะครับแล้วก็เห็นข้อมูลรวมก็คือ total traffic ของ LAN เนี่ย <coughs> ในวันนี้เราจะเห็นแล้วก็จะเห็นช่วงเวลาอย่างตอนนี้ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคือเลิกงานแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของ ตัวอื่นกันบ้าง ครับ แลนที่เป็นรายเดือนก็มีนะครับตัวที่เป็นรายเดือนตัวนี้ แชป ตัวแลนที่เป็น รายเดือนเราสามารถตั้งเป็นราย รายวันรายสัปดาห์รายเดือนเข้ามาได้นะครับ ต่อไปนี่จบในเรื่องของ Traffic แล้วนะครับ มาดูเพื่อทำความเข้าใจในตัว FortiGate กันตัวเฟิร์มแวร์รุ่นใหม่ๆนะครับอาจจะอาจจะมีหน้าตาที่แตกต่างกันไปแต่หลักการก็จะคล้ายๆกันกับตัวนี้นะครับคราวนี้ในตัวของ Session นะครับในตัว Session ที่เขาแบ่งไว้ให้มีดู Session อะไรบ้างนะครับในนี้ก็ก็จะมีว่าที่เป็น Network Protocol Network Protocol ที่วิ่ง มีอะไรครับ มี ดี เอ็น เอส Browsing Email เอฟ ที พี Gaming นะครับเราก็จะเห็นว่ามีอะไรที่วิ่งเป็นหลักนะครับเป็นตัว Browsing เป็นหลักนะครับตัวนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นเปิดเว็บนะครับ <coughs> สามารถที่จะดูได้นะครับ เราก็จะเห็น ไอ พี นะครับ ไอ พี ที่มี อันนี้เป็น per ไอ พี bandwidth usage นะครับ ไป ไอ พี นี้เลยนะครับมี bandwidth usage ที่ใช้เยอะนะครับ แล้วก็เห็น history นะครับ history ในการใช้งานก็จะมีช่วงเวลาบอกด้วยนะครับว่าช่วงเวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีเห็นไหมครับว่า Data ไม่ค่อยได้วิ่งเลยเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงที่เลิกงานแล้วนะครับ Top Session อยู่ที่ตรงนี้นะครับสามารถที่จะกดเพิ่ม widget เข้าไปได้นะครับในส่วนของตรงนี้ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ นะครับ Network มีอะไรบ้างเอ่ยนะครับ Network ก็จะมีตัว Interface นะครับเรามาดูที่ Interface ก็จะเห็นพอร์ตต่างๆที่เราใช้งานนะครับอย่างเช่น พอร์ต ดี เอ็ม ซี Zone นะครับที่เราจะทำเป็นโซนของเซิร์ฟเวอร์พอร์ต WAN สอง WAN หนึ่งนะครับแล้วก็พอร์ต internal นะครับ นะครับ คราวนี้ อย่างตัวนี้กดมาถึง edit เข้าไปดูนะครับ edit เข้าไปดูที่พอร์ตเนี่ยก็สามารถที่จะตั้งนะครับ manual นี่ก็คือตั้ง ไอ พี address นะครับเป็น fixed ไอ พี static ไอ พี ไปเลย <coughs> ถ้า ดี เอช ซี พี นี่คือรับจ่าย ไอ พี ถ้าพอร์ตนี้ต่อกับตัวที่เป็น bridge ส่วนใหญ่เราจะเลือกเป็น พี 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 โอ อี นะครับแต่เนื่องจากพอร์ตเนี้ยเป็นพอร์ตที่เราเป็นต่อเป็นพอร์ต LAN ภายในนะครับเป็น trust ภายใน ก็จะเลือกเป็น manual แล้วก็ fix เป็น ไอ พี ไอ พี LAN เข้าไปนะครับก็เป็น local local เป็น ไอ พี ต้องบอกว่าเป็น Public ไอ พี ขอโทษครับ เราก็ใช้เป็น private ไอ พี นะครับ ก็คือ หนึ่ง เจ็ด สอง ดอท แปด หก ดอท หนึ่ง ศูนย์ ดอท สอง ห้า สาม นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้ามา manage นะครับ admin administrative access นะครับ เข้ามา access เข้ามาจัดการผ่าน ผ่านอะไรได้บ้างก็ผ่าน เอช ที ที พี นะครับ ผ่านการ ping แล้วก็ผ่านการ Secure Shell ส่วน เอช ที ที พี ธรรมดาเนี่ยไม่ได้ติ๊ก เอช ที ที พี เอส เราติ๊กไว้ให้อนุญาตนะครับ แล้วก็ตัว FortiGate ที่เป็น เอฟ เอ็ม จี Access ตัวนี้เราไม่ได้ติ๊ก เอส เอ็น เอ็ม พี ไม่ได้ติ๊กนะครับ Telnet เราก็ไม่ได้ติ๊กเอาไว้นะครับ สามารถที่จะใส่คอมเมนต์เข้าไปได้นะครับ เช่นใส่คอมเมนต์ไอ้ตัวนี้ว่าเป็น LAN นะครับสมมติใส่คำว่า private ไอ พี อ่าใส่เป็น private ไอ พี แค่นี้ก็ได้แล้วกดโอเคอ่า port up port down อยู่ตรงนี้ครับ administrative status นะครับ ต้องการให้ down port กดที่ down port ต้องการให้ up port กดที่ up port จากนั้นกด apply แล้วก็โอเคนะครับ ไม่แนะนำกด down port นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว port จะใช้งานไม่ได้นะครับ ในส่วนของพอร์ตอื่นๆ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะทำในลักษณะนี้คล้ายๆกันนะครับ ในส่วนอของ WAN หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในคลิปที่ สาม ต่อไปนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สนใจติดตั้งประตูรีโมทสัญญาณการขโมยกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี และระบบ Smart Home และระบบ Home Automation ติดต่อ CATinfonet ที่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ หรือเบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หก สอง ห้า ห้า หนึ่ง มีช่องทางไลน์ให้ด้วยนะครับ ใส่เครื่องหมายแอดก่อน และใส่ด้วย C A T I N F O N E T ขอบคุณครับ